สวัสดีค่ะ อ่ะ ใส่รองเท้าดีๆ เดี๋ยวเดินไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังจะไปเรียนลูกเสือนะคะ ที่นี่เขาก็จะเรียก อ่า คีโร่นะคะ ไปเดิน จะไปไหนคะวันนี้
ฮีโร่
หันมาก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไปทางนี้ค่ะ ไปข้างๆบ้าน กำลังสียางไปคีโร่ไปทรง ไปเรียนลูกเสือ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ โอ้ยเดินดีๆเบิ้ง รอมิมี่ก่อน กะเพรา โอ้โหระพา อันนี้พริกต่อของปีที่แล้วนะคะ ดกๆมากเลยค่ะ อันนี้เด็ดเซตู่แข็งสองรอบอะค่ะ อันนี้กำลังงาม ยิ่งเด็ดยิ่งแตก อันนี้ข้างบ้านนะคะ ตื่นเต้นไหมลูก
อือฮึ
อธิบายดิ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
หนูจะไปทำอะไรวันนี้ ยังไม่รู้
ไปฮีโร่
ไปคีโร่ ตื่นเต้นเพื่อนจะมาก่อน เราต้องไปเร็วก่อน นิดนึง วันนี้แดดร้อน เริ่มไปเรียนตอนที่ อ่า ทำไมปิดไม่ได้ ก็จะออกไปเรียนตอนบ่ายโมงเนาะ ถึง
ร้อนแล้วว่าออกมาข้างนอกแป๊บเดียว
ถึง ห้าโมงเนาะ ไปตรงนู้น อย่ามาเดินตรงบ้านเขา
มิมี่หนูร้อนแล้วออกมาแป๊บหนึ่ง
เออไม่เป็นไรเอาเดินเร็วๆค่ะ เดินเร็วๆ เดินเร็วๆ เดินออกก่อนมิมี่เลย
ทำไมอ่ะ
สวัสดีนะคะ ดูสิ กำลังเดินไปนะคะ เดินไปประมาณสามนาทีก็ถึงนะคะ เด็กที่นี่ก็จะมีกิจกรรมนะคะ ปิดเทอมก็ปิดเทอมเหมือนกันนะคะ สำหรับคีโร่ที่นี่นะคะ ก็เหมือนกับชุดลูกเสือไหนให้ดูชุดก่อน เป็นยังไงชุด นี่ก็จะมีของอำเภอ เขาเรียกว่าคีโร่ แต่ถ้าโตขึ้นมาหน่อยเขาก็จะเรียกว่าสเกลเนาะ
ไม่ผู้ชายเรียกว่าสเกล
โอ้ เออ เด็กผู้ชายเรียกสเกล แต่ไม่รู้ว่า
แต่ผู้หญิงคีโร่
เพื่อนหนูมาหรือยัง
น่าจะมาแล้วแหละ
จูเลียมาหรือยัง คนก็เริ่มมาแล้วแหละ ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปหรือยัง
ยังไม่รู้
นี่ก็เดิน เดินไม่ไกลค่ะ ก็จะเลิกอีกทีตอนห้าโมง ก็บ่ายโมงบ่าย บ่ายโมงเข้าไปเรียนนะคะ เข้าไปเหมือนทำกิจกรรมบ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสาม สี่โมง ห้าโมง ก็ประมาณสี่ชั่วโมง สาม สี่ชั่วโมงเนาะ พูดผิดพูดถูก ตื่นเต้นไหมเนี่ย
อือฮึ
เพื่อนจะมาหรือยังนะ
ยังไม่รู้
ไม่ได้เห็นเพื่อนมาเลย
หรือว่าเขาไปเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาเข้าไปข้างในแล้ว พี่เขาก็มาแล้ว ดูนะ เขาเข้าไปข้างในแล้วแหละ เร็วๆเพราะมันบ่ายโมงแล้ว นี่ก็อยู่ตรงนี้ เขาเข้าไปข้างในกันหมดแล้ว นี่ก็จะมาวาดรูปรอนะคะ รอเวลามาก่อนเวลานะคะ จะวาดเป็นไหม จะวาดตัวไหนก่อน
ตัวแดง
ตัวแดง ไหนดูสิ
ที่หน้ามัน
ไหนหันหน้ามาสิ อืม เอาวาด
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วให้หนูวาดอะไรอีก
ไม่เชอ
ผู้หญิงวาดเลย
ไม่ วาดคนอื่นไง
อ๋อ
ดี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  มันจะหัก